Hi สวัสดีค่ะทุกคน Vlog EP 0วันนี้นะคะ เป็น Vlog พูดของเหวินลี่นะคะ วันนี้เหวินลี่มางานในกรุงเทพค่ะ แล้วก็อาจจะมีไปทานข้าว วันนี้มากับพิงพิง อยู่ไหนเอ่ย Say hi.
嗨
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ทักทายหน่อย Hi.
哎，你好。
ขำมาก
很好。
对呀，โอ้很红
ใช่มาถ่ายรูปแล้วก็ลองที่เมื่อก่อนอยู่เพชรบุรี
ระหว่างรอทำงานนะคะ
เออเขาก็อยู่นี่
รอเรือ
อะไรนะ
รอเรือ
เฮ้ยรีให้ รอเรือ
ส่งไลน์
เพิ่งเสร็จงานนะคะ มีคนท้องร้อง
อืม ท้องร้อง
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 <laughs> ท้องร้อง
หิวข้าวอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันต่อค่ะ
หิวหิวมาก
<laughs> หิวมาก สามอ่ะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เหรอ ตู้จือเจี้ยวเหรอ
ใช่ ท้องร้อง
อืม <laughs> ท้องร้อง
ท้องร้อง
<laughs> ใช่ ท้องร้องแล้วหิวข้าว
เออ
กินอะไรอ่ะ
กินเส้นใหญ่หมู
เส้นใหญ่หมู น้ำใสปะ
อ่าใช่น้ำใสเส้นใหญ่หมู
เส้นใหญ่หมูน้ำใส เฮ้ย เผ็ดเป้า
เผ็ด
เผ็ดนะ เผ็ดนะ นิดเดียวก่อน นิดเดียว
โอ้เผ็ดนะ
<laughs> 等一下，你不能吃，
真的吗？
你吃看看怎么样？
嗯，先试试看看。
小心烫。ขอบคุณค่ะ
可以来。
可以บะหมี่หมูแดงตลอดไป
看起来不是很辣的呀，
很辣，โอ้ย你要加汤吗？要吗？ก็บอกแล้วว่ามันเผ็ด加汤吧เดี๋ยว
很辣。可以。
บอกแล้วว่ามันเผ็ดให้ชิมก่อน กินข้าวอิ่มยัง
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
กินข้าวอิ่มแล้วกำลังจะหนีเที่ยวต่อ เพราะว่าเสร็จงานเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็อยู่บนรถนะคะ เตรียมกลับบ้านแล้ว เมื่อกี้ก็หนีมาเที่ยวที่เซ็นทรัลพระราม 9นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับบ้าน วันนี้คือ EP 0 พูดอะไรไม่รู้ พูดไปเรื่อย ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ รอบหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ วันนี้กลับแล้ว
กลับบ้านกลับบ้านแล้ว
กลับบ้าน บ๊ายบาย
拜拜。
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย